ชวนลองเที่ยวครับวันนี้วันหยุดนะฮะ ก็เลยชวนเพื่อนๆมาเที่ยวกันครับผม ก็ที่แรกเลยครับมาเติมพลังกันที่ก๋วยเตี๋ยวโกแบร์ครับก๋วยเตี๋ยวในสวน
เพื่อนเอ๋ย ฝันของเธออยู่แห่งใด เพื่อนเอ๋ย เธอจะไปที่แห่งใด เพื่อนเอ๋ย เธอยังมีความฝันหรือเปล่า
ให้พ่อถ่ายรูปไป
อ่าลูกๆกินเร็ว
<laughs> พ่อถ่ายอีกแล้วพ่อ พ่อพอก่อนดิพ่อ อร่อยไหมลูกถามดิ
อะไรนะโอ้ยลูกอร่อยนะ
อร่อยมากค่ะ
โมเมนต์นี้หายากนะ แดกไก่เอ้ยไม่ใช่กินไก่
แล้วก็เนาะ
อะ
วนกลับไปหาพ่อสิ
ความรสชาติเนี่ย
ตำคะ
อย่างนี้แสดงว่าอันนี้ก็คือคู่คู่ละสิบ
อันนี้อร่อยมาก อันนี้อร่อย
ถูกป่ะ
ใช่
สิบบาท
ก็ตกตกฝาละห้าใช่เธอก็แค่แนบข้อมูลลงไปแล้วก็เหมือนกับแบบ
กินอีกได้ไหม
บอกคำสั่งหรือบอกอะไรไปอย่างเงี้ยมันก็จะแบบไป
เรามาไหว้พระกันที่วัดเฉลิมนะฮะ วัดที่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ครับบรรยากาศรอบๆวัด วันนี้ก็พาเด็กๆมาเดินเล่น
เส้นทางที่รัก รถไฟ ขบวนแห่งฝัน จะพาให้เราข้ามผ่าน อีกไกลแค่ไหน ปลายทางอาจจะเพียงความว่างเปล่าไม่มีใครรู้ ว่ามันจะอยู่ที่ใด เพื่อนเอ๋ย
มีครบหมดนะคะ
เราฟิวหัวคงวะเฮงเกีย แม่แต่เมื่อกี้มันเอ่มจะโดนบ้างนิดหน่อย
หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปให้ไกลผู้คนที่วุ่นวาย หากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย หากวันนี้ชีวิตที่ฝัน
สวนน้ำตกเฉลิมราชนะฮะ
มันยังไม่เป็นดังใจไม่เป็นไรค่อยเริ่มกันใหม่พรุ่งนี้ ออกเดินทางไปบนถนนหาตัวตนที่เรามี ว่าวันนี้ชีวิตที่ดีมันมีความสุขอยู่จริงไหม สิ่งที่ใจเราไขว่คว้า ได้มาเพราะถูกใจ หรือเพียงหวังให้ใครต่อใครเขาถูกใจ ทิ้งมันไป ก่อนตอนที่ใจ หวัง ในบางครั้งความคาดหวังก็ทำให้เรานั้นทุกข์ใจ
โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะพาไปด้านหน้าครับ
วาง
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
เราต้องลงไอ้เนี่ยเหรอ
เอาตรงไหนอ่ะ
เนี่ยตลกมากเลยนั่นนะ
ฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นอ่าอุทยานวัดเฉลิมหรือสวนสาธารณะสามารถคนมาวิ่งหรือมาพักผ่อนครับ ช่วงเย็นๆนะครับช่วงนี้แดดร้อน นะครับฝั่งนู้นจะเป็น ที่วิ่งสวนสาธารณะ ตรงนั้นก็เป็นสะพานเจษฎาครับ
โอ้ยหอมอยู่นะน็อต ปล่อยแล้วครับ เอามาครับ โอ้โห ไปแล้วหมดแล้วหมดรุ่นเอ้ยนี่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 
จอม
พนังเก้ารอสาม
โอเคครับ เราก็พามาวันหยุดครับพามาเที่ยวไปหาอาหารอร่อยๆครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะโกแบร์แล้วก็มาอันนี้ครับไหว้พระที่วัดเฉลิมนะฮะ เป็นครับบรรยากาศร่มรื่นเงียบสงเงียบมากครับ ชอบครับบรรยากาศ เป็นวัดที่อยู่ริมแม่น้ำที่เงียบ ก็ทริปนี้ครับจบไปแล้วนะครับ one day trip หนึ่งวัน ก็ทริปหน้าครับชวนลองเที่ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็สนุกแค่ไหนก็โปรดติดตามชมกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม subscribe ด้วยนะฮะ บ๊ายบาย